สวัสดีจ้าพี่น้อง งวดใหม่เด้อจ้า รัฐบาลไทย วันที่ 1 เดือน 11 พ.ศ. 2567 เนาะจ้า สูตรล่างเนาะ แถมบนจ้า งวดที่แล้วหลุดเนาะ บ่เข้าเนาะ นี่งวดใหม่เด้อจ้าเด้อ จอยเฮ็ดให้ วิ่งล่าง 1 เด้อจ้า แต่อาจจะมาบนได้เนาะจ้า จอยเน้นให้ 14 17 16 29 25 นี่จอยให้ไปบนเด้อจ้า รัฐบาลไทย งวดวันที่ 1 เดือน 11 67 พ.ศ. 67 เนาะจ้า อันนี้คือเฮ็ดสูตรง่ายๆ เนาะ ผู้ใดจะเฮ็ดก่อนจอยก็ได้ ก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเนาะจ้า ตามนี้เลยพี่น้อง มื้อนี้เลิกงาน จะเข้าทุ่ม 2 ทุ่มแล้วเนาะ เพิ่งได้มาเฮ็ดเลขรัฐบาลไทยให้เบิ่ง อาจจะช้าหน่อยเด้อพี่น้อง เพราะงานหลายแฮง นี่งวดใหม่จอยให้ 14 17 1 16 2 นี่จอยให้ไปบน มี 25 29 แต่อาจจะมาบนล่างได้เนาะ สูตรนี่ แต่งวดที่แล้วมันหลุดเด้อจ้า งวดที่แล้วบ่เข้า งวดที่แล้วมันเข้าแต่ 9 กับ 2 ไปบน มันออก 692 9962 เนาะ มันออก 962 บนเนาะ มันมาแค่ 92 ล่างบ่มาจักตัวเลยจ้ะ ล่างมันมา 00 เนาะจ้ะ คืองวดที่แล้วหลุดเนาะจ้ะ นี่มางวดใหม่เนาะ นี่งวดใหม่ ลองตามเบิ่งเด้อจ้ะ ซื้อใบสองใบติดไว้ในกระเป๋าเงินเนาะ พอได้ลุ้นเนาะพี่น้อง จอยก็บ่รู้ว่ามันสิออกตัวใด อันนี้เป็นแค่แนวทางรัฐบาลไทยเนาะจ้ะ เป็นสูตรล่างแถมบนเนาะพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อ มักตัวใดก็หาเบิ่งในนี้ หาเลขเจ้าดังๆ มาคัดมาตัดเอาเด้อพี่น้อง แต่จอยให้วิ่ง 1 เนาะ บนล่าง แต่ส่วนมากมันเป็นสูตรล่างเนาะ จอยให้วิ่ง 1 จ้ะ โอเคเนาะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อที่กดติดตามจอย ขอบคุณจ้า ขอให้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ เนาะพี่น้องเนาะ ซื้อใบสองใบพอได้ลุ้นเด้อพี่น้อง อย่าไปทุ่มหลาย จอยก็บ่รู้ว่ามันสิมาตัวใดเนาะ งวดใหม่เด้อจ้า หวัดดีจ้า